สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการทัศนหนังนะครับกับผมครับพิธีกรดำเนินรายการครับโยโซระครับ สำหรับรายการทัศนหนังนะครับก็จะเป็นรายการนะครับที่พาคุณผู้ชมนะครับไปเปิดโลกทัศนคตินะครับเกี่ยวกับหนังนะครับอาจจะเป็นหนังนะครับที่คุณผู้ชมนะครับอาจจะเคยดูแล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าหากคุณผู้ชมดูรายการนี้ไปแนวคิดหรือทัศนคติที่คุณมีต่อหนังเรื่องนั้นอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับ และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ มีตำแหน่งเป็นถึงประธานคณะกรรมการนักศึกษาสาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสาร ยินดีต้อนรับคุณพัชรพรบุตรดีครับ หรือคุณบีมครับผม
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับคุณพัชรพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมกับคุณพัชรพรครับเป็นเพื่อนสนิทกันระดับหนึ่งเลยดังนั้นนะครับขอเรียกคุณพัชรพรว่าคุณบีมนะครับเป็นโอกาสเหมาะเลยเพราะวันนี้เชิญคุณบีมนะมาออกรายการหนังอยู่แล้วดังนั้นนะให้คุณบีมดีกว่าแนะนำหนังสักเรื่องหรืออาจจะเป็นซีรีส์ก็ได้นะเราไม่ fix แล้วแต่บีมเลย แนะนำมันสักหนึ่งเรื่องดีกว่าให้แบบผมแล้วก็คุณผู้ชมนะครับรับรู้กันดีกว่าว่าคุณบีมชอบหนังเรื่องอะไรครับ
ถ้าตอนนี้ในดวงใจก็คือเป็นเรื่องซีรีส์เรื่อง18 Again ก็คือเป็นหนังเอ้ยเป็นซีรีส์จากของเกาหลี
18 Again อืมเรื่อง18 Again ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ถ้าจำไม่ผิดนี่เรื่อง18 Again นี่เหมือนจะเป็นซีรีส์เกาหลีที่แบบรีเมคมาไหมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่รีเมคมาจากอเมริกาอเมริกาทำ17 Again แต่เกาหลีอ่ะนำมารีเมคใหม่คือเพิ่มอีกหนึ่งปีเป็น18
อืม
Again เพราะว่า เขาถือว่า18 Again อายุ18เนี่ยเป็นอายุที่กำลังแบบว่าบรรลุนิติภาวะแล้วในประเทศของเขาสามารถคิดได้ตัดสินใจเองได้แบบว่าได้ทุกอย่างเลยก็เลยเป็นช่วงอายุที่น่ามาทำหนังทำซีรีส์ที่สุดแล้ว
อืมก็เหมือนอารมณ์อายุ20ของไทยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แต่ของเขาเป็น18
ลองช่วยเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆหน่อยไหมว่าหนังเรื่องนี้มันแบบสื่อถึงอะไรหรือว่ายังไงอะครับ
หนังเรื่องนี้ก็คือเหมือนแบบว่ามีคู่ภรรสามีภรรยาคู่หนึ่งที่แบบว่าเขามีลูกกันสองคนและมีผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เหมือนรักมันอิ่มตัวผู้ชายแบบว่าก็หางานหาเงินได้น้อยขึ้นเพราะว่าเรียนไม่จบในช่วงมัธยมด้วยก็เลยแบบว่ามีระหองระแหงกันบ้างแล้วผู้หญิงก็อยากจะทำตามความฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวแต่แบบว่า
อืม อืม
ก็ด้วยที่ทั้งคู่มีลูกกันก่อนตอนอายุ18ก็เลยทำให้ไม่สามารถเรียนจบและมีงานทำดีๆกันได้ แล้วก็แบบ แล้วทีเนี้ยมันเกิดมีอะไรสักอย่างแบบพระเอกเหมือนไปขอพรอะไรสักอย่างก็เลยได้ย้อนกลับไปอายุ18ปี พอพระเอกรู้ว่าตัวเองได้ย้อนไปอายุ18ปีปุ๊บ ก็เหมือนว่าเหมือนย้อนกลับไปเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่ออดีตอะ แล้วพระเอกก็เริ่มแก้ไขอดีตเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่า
อืม
อะไรที่ตอนนั้นอะทำไม่ดีไปอะพระเอกก็ได้กลับไปทำแก้ไขใหม่แบบว่า อยากตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองรักเหมือนตัวเองชอบเล่นบาสตัวเองก็กลับไปเข้าทีมบาสเหมือนเดิมเพื่อแบบว่าอยากเล่นบาสให้สุดๆเพราะว่าในเมื่ออดีตอะพระเอกไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่านางเอกได้ท้องไปก่อน
อืม ก็คือเหมือนเป็นหนังที่ในทำนองที่ว่าเรามีโอกาสหนึ่งครั้งที่จะได้กลับไปแก้ไขเรื่องราวที่เราเคยทำผิดพลาดไว้ในอดีตหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เราไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปแบบว่าสานสัมพันธ์กับลูกชายที่ ตอนแรกอะไม่ค่อยแบบไม่สนิทกันเลยแบบลูกชายรู้สึกจะไม่ค่อยชอบพ่อสักเท่าไรที่พ่อเป็นคนแบบชอบทำตัวแบบนั้น แล้วก็
อืม
แล้วก็ลูกชายก็แอบทำตามความฝันพ่อเหมือนกันก็คือจะเป็นนักบาสแทนพ่อให้ได้เพื่อสานฝันแทนพ่อประมาณเนี้ย
อืมครับถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
อันนี้นะผมโดยส่วนตัวของโยนะโยรู้สึกว่าแบบมันเป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะว่าแบบ ด้วยความที่รู้สึกว่ามันสื่อความรู้สึกของคนที่เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบไม่ค่อยสัมพันธ์กันอย่างนี้แต่ว่าเมื่อพ่อได้กลับไปเป็นเด็กอ่ะเหมือนเป็นคนอื่นที่มารู้จักกับลูกอ่ะ กับลูกกลับให้ความรู้สึกว่าแบบไงเหมือนแบบสนิทมากกว่าการที่เป็นพ่อเข้าไปถามเหมือนเป็นคนเจนเดียวกันแล้วได้เข้าใจกันมากกว่า
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าครับอันนี้ดีกว่าเราอยากรู้เหตุผลครับว่าทำไมคุณบีมถึงชอบเรื่องนี้นะครับ
ที่ชอบเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนเขาแบบว่า เราจะทำอะไรอะให้เราตัดสินใจให้ดีเพราะว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตมันได้
อืม
ถ้าเราผ่านมันไปแล้วแค่เราต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะคิดอะไรเราต้องทำให้มันรอบคอบแล้วก็คิดให้ดีๆว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันจะดีต่อเราในอนาคตหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำให้อนาคตของเราแย่ลงให้เราคิดให้ดีก่อนเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้
อืมครับ แล้ว ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเท่าที่โยเคยดูมานะโยรู้สึกว่ามันจะมีตัวละครหลายตัวที่มี character ที่น่าสนใจมากแล้วก็ต้องบวกกับว่าแต่ละตัวจะมีปมที่แบบรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องได้เลยทีเดียวดังนั้นครับบีมชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดเหรอครับ
ถ้าบิมชอบ ชอบที่สุดบิมก็คงชอบเป็นตัวพระเอกที่เป็น ตอนยังเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าเขาแสดงความรู้สึกได้ดีมากๆเลยแบบว่าส่ง
อืม
inner ให้เราแบบว่าให้เรารู้สึกจนแบบ มีแบบร้องไห้ตาบวมมากเลยตอนนั้นน่ะแบบ ฮะตื่นเช้ามาตาบวมมาก <chuckles> แล้วก็
ต้องบอกว่าอินจริง
แล้วก็ถ้าเป็นตัวหลักอีกตัวรองนะฟิล์มก็คิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ที่เป็นโค้ชของ บาสอะทีมบาสอะ
อืม อันนี้ด้วยส่วนตัวโยก็ชอบคนนี้เหมือนกันมากเลยเพราะว่าแบบปมเขาน่าสนใจมาก
ใช่
เขาอาจจะดูเป็นตัวละครที่เป็นฝ่ายตัวร้ายนะครับในซีรีส์
ใช่ ดูลายๆอืม
แต่ว่าคือแบบมันถ่ายทอดออกมาได้ว่าเราจะเห็นได้ว่าปมในตอนเด็กของเขาอะมันชัดเจนมากจนทำให้เขากลายมาเป็นคนแบบนี้ โอเคครับผม คิดว่าหนังเรื่องนี้ครับโดยแท้จริงแล้วครับตัวผู้กำกับนะครับต้องการจะสื่ออะไรออกมากันแน่ครับ
ถ้าสิ่งที่บีมคิดก็คือผู้กำกับก็คงเหมือนที่บีมเคยบอกไปว่า
อืม
เราไม่สามารถแก้ไขอดีตมันได้อะแค่แบบว่าเขาคงอยากแบบว่าบอกกับเราว่าเนี่ยในช่วงอายุเนี่ยที่แบบว่าเรา บรรลุนิติภาวะแล้วอะเราสามารถตัดสินใจอะไรเองได้ในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่องแต่บางทีการที่เราบรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะตัดสินใจถูกเสมอไป เราต้องคิดให้ดีๆคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่ามันจะส่งผลดีกับตัวเราหรือเปล่ากับ
อืม
ใครต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตมันจะส่งผลดีหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราคิดพลาดไปอะความฝันที่เรามีตอนเนี้ยเราจะไม่ได้ทำมัน แล้วก็บางทีมันไม่มีโอกาสสำหรับเราเสมอไป แค่ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดแบบนี้
สุดยอดมากครับ ต้องบอกเลยว่าที่บีมพูดมาตอนนี้เป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งของผมที่ผมดูนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่โดยทั่วไปแล้วนะผมรู้สึกว่า หลายๆคนน่ะถ้ารู้สึกว่าตัวเองโตแล้วอาจจะรู้สึกตัวเองโตแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ก็อาจจะยังตัดสินใจผิดอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับหนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามันจะสอนในหลายๆเรื่องที่คนตัดสินใจผิดได้เหมือนกันเยอะเลยนะแล้วก็
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือถึงแม้เราจะมีปมอะแต่เราก็ไม่ จำเป็นต้องเอาปมของเรามาแสดงออกอีกทีหนึ่งอะ คือเราเก็บปมของเราอะไว้เป็นบทเรียนดีกว่าว่าเราเจอแบบนี้มาแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปทำแบบที่เราเคยเจอมาประมาณ
คือหนังเรื่องนี้มีแนวคิดเยอะมากแล้วก็แบบดีมากอ่ะดีจริงๆ
ใช่
เอาละครับคิดว่านะครับหนังเรื่องนี้นะสามารถนำแนวคิดหรือฉากหลายๆอย่างนะที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็แนวเนื้อเรื่องหลายๆอย่างมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างไหมครับ
บีมว่าได้นะเพราะว่าอะอย่างเช่นอย่างที่บีมบอกไปเลยเมื่อกี้ที่ว่าฉากที่เรารู้ว่าอาจารย์โค้ชของทีมบาสที่เขามีปมมาก่อนอะ
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องนำปมนั้นอะ มาทำให้ชีวิตเราอะมันไม่ได้ดีไปกว่าเดิมอะมันทำให้ชีวิตเราแย่ไปกว่าเดิมอะ ให้เราเอาปมนั้นอะ เก็บไว้ในใจเราแล้วคิดแค่ว่าเราจะไม่ทำให้ปมนั้นน่ะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีก เราแค่ต้องทำสิ่งที่ดีกว่าของปมนั้นให้ได้
เป็นคำตอบที่ ดูดีสมกับเป็นบีมจริงๆ <laughs> แซวแซวแซว เอาเป็นว่าครับ คิดว่าครับหนังเรื่องนี้นะครับเรื่อง18 Again นะครับ ควรค่าแก่การไปดูต่อไหมครับควรค่าที่ผู้ชมของผมที่กำลังดูรายการอยู่ตอนนี้นะ ควรจะไปดูต่อจริงๆไหมครับคุณบีม
ควรที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอนอะไรเราได้มากที่สุดกับการใช้ชีวิตประจำวันเป็นการดูซีรีส์ที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบเปล่าๆแค่แบบโอ๊ยอินเศร้า in love อะไรแล้วคือซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นโรแมนติกดราม่าก็คือมีทั้งแบบฉากรักฉากดราม่าดราม่านี่คือเศร้าสุดๆเลยใครจะไปดู <chuckles>
เห็นด้วย เห็นด้วยจริงๆเรื่องเนี้ย
ใครจะไปดูเตรียมกระดาษเช็ดชู่ไว้เลยแบบไว้ซับน้ำตา ก็คือ
โหต้องบอก
ผมเรื่องนี้ควรดูที่สุด
มันเป็นเอก มันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วนะครับที่ว่าจะสร้างความดราม่าให้กับผู้ชมแต่บอกเลยว่าความดราม่าที่สร้างออกมาจากเรื่องเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความดราม่าที่เสียเปล่าแน่นอนครับเพราะว่าเนื้อเรื่องออกมาเนี่ยสุดยอดแล้วก็สื่อถึง ความเป็นครอบครัวไหมความเป็นครอบครัวหรือความเป็นความรู้สึกที่มีให้กันหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้สื่อในทางครอบครัวชัดเจนนะแต่มันอาจจะมีแบบเรื่องของปมสังคมหรืออะไรอย่างนี้นะเราอาจจะสังเกตได้นะครับอาจจะเห็นถึงที่ทำงานของนางเอกนะที่จะเห็นว่าจะมีคนที่แบบไม่ชอบรุมบูลลี่นะครับแต่นางเอกก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็หลายๆตัวละครในนั้นนะครับก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นคนที่แบบสนิทกับนางเอกในที่สุดอยู่แล้วแล้วก็คอย
อืมใช่
support ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์คุณบีมในวันนี้นะครับยังไงนะครับทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพัชรพรบุตรดีนะครับหรือคุณบีมอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับและสำหรับตอนนี้ครับรายการดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับยังไงนะครับผมนะครับก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมนะครับลองไปหาหนังนะครับที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้นะครับมารับชมกันดูครับเชื่อครับว่ามันจะต้องมีทัศนคติหรือแนวคิดที่มากกว่าที่เราพูดคุยกันไปวันนี้อยู่แน่นอนครับยังไงวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ